น้ำมัน พี่นาดูน้ำมันหน่อย
ฮะ
น้ำมันหมดเปล่า
ก็เพิ่งเติมไปเท่าไหร่300
มันหกไปตั้งเยอะอะ
โอ้โห
ไปดูก่อน
แค่นั้นมันนิดเดียว
เยอะ น้ำมันหมด ได้น้ำมันมาเติมแล้วค่ะทุกคน โอ้
นี่ไม่เยอะ
เอาจุกลงไป
จะมีอะไรหมดอีกไหม
เต็มระบบอะ
คราวนี้เต็มระบบแล้วนะ
เต็มระบบ
ใจคอไม่ค่อยดีเลย
จริงๆจริงๆ จริงๆลาฟาเอลน้ำมันมาเต็มถังทุกรอบเลยนะ
แล้ว
พลาด
พลาดนะ
เมื่อกี้ไฟลุกนี่คือน้ำมันหมด
พลาดตรงที่พี่ขันน็อตออกเมื่อกี้แล้วน้ำมันหกไปหมดเลยนั่นแหละ
นี่อุตส่าห์ช่วยตั้งเยอะแล้วนะรถไอ้คันนี้ไม่เคยมีอะไรหรอกนอกจากน้ำมันหมดกับแบตไม่มี
จบ เอากล้องนี้เลยเอากล้องนี้เลย
บัตรสีคน เดี๋ยวซื้อมากี่ร้อยเนี่ย
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ <laughs> ว่าครั้งนี้มันจะติดให้ง่ายๆไหมนะคะ แต่เรื่องของไดสตาร์ทก็น่าจะต้อง แก้ไขเปลี่ยนแปลง
เห็นไหม มันหมด
เป็นยังไงแล้วตานี้ทีนี้
ท้ายรางรั่ว
<laughs> ไอตัวเดิมเหรอ
ไม่ท้ายรางท้ายราง
ไอหลังอีกแล้วไล่เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ทำให้รางบอก
ไล่เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
โอ้ชีวิตนี้อะไรแต่ รางมันใช้อยู่ใช่ไหมพี่
ถ้าตะเกียบก็แค่ปากซอยใจเย็น
ไม่แน่ใจ
งานถอดพี่นะแกถนัด จัดไปพี่
มองพูดกับกูดีดี ไม่เหมือนเมื่อกี้เลย
เมื่อกี้เพิ่งด่ากูแท้
เมื่อกี้เพิ่งด่ากูแท้ๆอ๋อแค่พูดให้ฟังแต่ว่ามันจะแรงไปนิด
ยังไม่ได้ด่าไม่มีคำไหนเลยนะ ไม่มีคำไหนเลยนะพี่
ที่มดจะด่าพี่
ใช่
เราจะคำที่มันเสียดทาน
พี่น้านี่แกเก่งมากเลยตอนแคบนี่แก
เอ
ไปมาสอด
ใช่
อนะ
มือไปสอด
มือไม้แกแบบ
ใช่มือไม้แกอ่อนมากนะผิว
เออ เห็นไหมพี่โจก็ยังชมพี่เลย
แกอยากกลับบ้านแย่แล้ว
ไม่ได้พี่ยังกลับไม่ได้
บอกแล้วฝรั่งติดใจอะอูเนี่ย
มาสองรอบสามรอบ เขียวไปเอาท้ายรางหน่อย
เขียว ของเก่าก็ใช้ไม่ได้
ของเก่าก็ใช้ไม่ได้
ไม่รางมันแตก
มันแตกมาแล้ว
แตกเหมือนกัน
ทำอะไรนะ
ไม่รางมันแตก
เวลามันแตก
เดี๋ยวถอดดูนะ
อะไรที่ตัวเองเอามาก็ใช้ไม่ได้เหมือนกัน
ของเก่าก็แตก
ของใหม่ก็แตก
ของเก่าก็ ไม่มันแตกคาอยู่ข้างใน เห็นป่ะพี่ มองเห็นไหม มันน่าจะตอนขันอัดเข้าไปอ่ะ น่าจะลองแหวนเยอะ
พี่นะอะดิ
พี่นาแหละ
กูอีกแล้ว
แล้วทีนี้ต้องทำไงน้อง
เดี๋ยวเราถอด
โอ้โหทุกคนอุปสรรคถาโถมมากเลยอะ
สงสัยปีนี้จะแชมป์ว่ะ
<laughs> อุปสรรคถาโถม
ถ้าเล่นขนาดทำรถยังขนาดนี้
แต่มีบางคนจะไม่ได้กลับบ้านแล้ว
เพื่อนแชมป์น่าจะไปก่อนนะ
<laughs>
รอบนี้กูว่าถังดับเพลิงต้องมีคนคันละ3ใบ
ไหนขอดูหน่อยได้ไหม
ท้ายราง
ใช่ เอาตัวสั้นไหม
เดี๋ยวพี่ ไม่ถึง
ตัวสั้นมันก็
มีไหมพี่ตัวสั้น
Welcome to หัวหิน
โอ้โห
นะ
มีอะไรให้ตื่นเต้น
มาทั้งทีไม่ใช่พี่จะรีบกลับไปไหน มันไม่ต้องรีบ
เข้าใจพี่
<laughs>
เข้าใจแล้วอะ
นี่ reset นี่ป้ายแดงเลยนะ
โอ้โห
นี่พร้อมวิ่งเลยนะ
เข้าใจแล้ว
เข้าใจแล้ว
ตอนโทรถามพร้อมไหมพี่รถพร้อมไหมเปรี้ยเปรี้ยอยู่อะ
โอ้
<laughs> แต่ก่อนมามันไม่เป็นไรใช่ไหมอ้วนเออเราก็ยังเที่ยววิ่งเล่นอยู่เลยใช่ไหม
หรือว่าเมื่อคืนพี่น่าทำอะไรกับรถเราบอกว่า
<laughs> หรือมันอ้อนช่าง
อ้อนช่าง
เออ
อ้อนเอาเต็มเลย8 นิ้วมันอยู่แค่นี้เอง
ผ่านไป10 นาทีค่ะทุกคนเป็นไงคะพี่เขียว
จากการแก้ปัญหาของ พี่โจพี่ทีและพี่นาครับก็ น่าจะ
สำเร็จแล้ว
สำเร็จเรียบร้อย
โหพี่น่าทำยากกว่าทั้งนั้นนะ
โอ้โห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 
ไม่น่าบังกล้องเลย
โอ้ย
<laughs>
เอ้ย
เอา
โอ้โหของแคล่ว
กระฉับกระเฉง
ไอ้พี่ไฟตรงไหนมองไม่เห็น
ไอ้
ไหนวะ เฮ้ย
หนู
มองไม่เห็นจริงเว้ย
มาเปลี่ยนเทอร์โบไว้หนูลูกทำยันระบบน้ำมันเลยลูก
ไฟไปไหนอ่ะ
แชมป์อะดูแล้วยังไงปีนี้วิ่งก็ต้องได้แชมป์อะเพราะเพื่อนแชมป์มาถึงนี่แล้ววะ
ทุกตรงอ่ะ ทุกตรงอ่ะ
บาท ลงแล้วดิ เปลี่ยน1,200มั้ง โดนอีกแล้วเนี่ย
เอาเลย
โดนบาดอีกแล้วเหรอ โอ้ น่าสงสารจริงๆเลย
มีความจริงใจในการสงสาร
<laughs> สงสารจริงๆ เดี๋ยวพาไปหาหมอนะ เดี๋ยวโทรหาพี่หมอก่อน
ไม่เป็นไรมีประกัน
เดี๋ยวโทรหาพี่หมอก่อน
ไอ้นั่นหมอมา
วนโทรหาพี่หมอเร็วพี่น่าโดนอะไรบาดแล้ว
ใช้ได้ไหมประเจปอนพี่
ใช้ได้ครับ ใช้ได้ครับ
โอ้โห
ของเยอรมันเลยนะพี่
อย่างน้อยก็ยังเหลืออะไรที่ใช้ได้บ้าง
ฮะ
มันทำไงวะ กลับบ้านทางไหนอ่ะ
ดึงหัวมันเลยพี่ดึงหัวมันแล้วก็เปลี่ยนครับ
อ๋อพลิกด้านเหรอนะ
ครับ
อ๋อ
ของเยอรมัน
นี่สั่งมาจากเยอรมันชับเผือก
ขโมยเข้ามา
ระวังนะระวังนะไอ้ในแนบที่หน้านะ
เอาข้าวขายเจ้าภาพมาตัดเนี่ยเลยเนี่ย
เหลืออะไรเนี่ย เช็คลมยางด้วยไหมเนี่ย
เบี้ยนเอาเป็นป้ายแดงเลยเหรอลูก
เหลืออะไรอีก อย่านะ ค่ะทุกคนคะตอนนี้เวลาผ่านไปแบบหลายชั่วโมงมากนะคะราฟาเอลวิ
ดูกตาแต่ละคนเนี่ย่
งหาอะไรนะคะ ตอนนี้ก็ได้อะไรกลับมาแล้วนะคะ แล้วก็ อะไรที่ได้คือไม่ตรงด้วย แล้วก็พี่โจแล้วก็พี่ทีนะคะก็พยายามที่จะแก้ไขแล้วก็ปรับให้มันใช้ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้ไหม
มีแต่เขียว
สวัสดีค่ะ
มีแต่เขียวมีแต่อู๊ดอะ
พี่เขียวก็
เขียวอู๊ดมาช่วยมึงทำ
กำลังจะ
ไม่มีแล้ว
มีเพื่อนต่างชาติใช่ไหม แล้วก็สนใจเทอร์โบด้วย
ใช่ ได้
โอ้ นี่ยังไม่ทันไรเลยนะ มีชาวต่างชาติมาสนใจเทอร์โบ SKS แล้วค่ะทุกคน
เอาโทอ่ะมีแต่เขียวมีแต่อู๊ด
เป็นไง
มีนะไหม
<laughs> โอ้ อ้วนแล้วเมื่อกี้ได้แนะนำหรือเปล่างอน
ไม่มีฟังอยู่ไม่มีหรอก
ไม่มีเลย
ใช่นี่แหละความจริงใจคือ
<laughs> มีงอนมีงอน อ้วนพี่นาเขางอนรู้ป่ะนะ
ไม่ก็บอกแล้วว่าเพื่อนนะเลยทั้งหมดอ่ะเป็นเพื่อนนะ
ไม่มีเมื่อกี้ไม่มีมีแต่เขียวเนี่ยโคตรเขียวอู๊ดอู๊ดมึงก็บอกนี่เขียวพอนี่นะ
เมื่อกี้ ไม่มีชื่อนะเลยเขาบอกเขาฟัง
ไม่มีเลย
ไม่ใช่คลิปที่เปิดมามันเป็นโฟคิงไง
อยู่ <laughs> งอนเลย <laughs> เมื่อกี้ชื่อโจก็ไม่มีพี่โจก็ไม่เห็นงอนเลย เขาไม่เห็นงอนเลย
เขาเก็บไว้ในใจเดียวเลย
<laughs> พี่เขียวเขาก็แนะนำ
ก็
ฝรั่งนะที่เขามา
ธรรมดาเทอร์โบสีโกสักก็จะฮอตหน่อยช่วงเนี้ย
ซ่อม รถที่อู่พี่นะค่ะ <laughs> พี่เขียวเขาแนะนำช่องก็ม
เพื่อนเดินหนีหมดเลยอะเพื่อนเดินหนีหมดแล้ว
อูดมีเขียวนู่นนี่นั่นแต่ไม่มีชื่อพี่นะพี่นะงอน <laughs> ใช่ไหม <laughs> ตอนนี้เหลือเปลี่ยนท่ออะไรนะพี่เขียว
ท่อ
ชื่อท่อว่าอะไร
มันเป็นท่อน้ำมัน
อ่า
จากปั๊ม
อ่า
พี่มันจากปั๊มเข้าอะไรนะเข้า ท่อน้ำมันจากปั๊มเข้าอะไร
แท็บ เฮดปั๊มครับ
อ๋อ
เฮดปั๊ม
เป็นเฮดปั๊มแป๊บของเฮดปั๊ม
ใช่แป๊บหลังปั๊ม
แต่พี่เขียวไปซื้ออะไรมา
แป๊บเข้าราง
แล้วพี่เขียวเอามาจากที่อู่ช่างหมูก็เป็น
เข้าราง
แป๊บเข้ารางเหมือนกัน
เข้าละสองอันเลยที่วิ่งสองรอบ
ใช่เมื่อกี้ไปซื้อใหม่เอาไปเทียบเลยตัวอย่างพี่ณโทรสั่งให้แล้วด้วย
ได้มาเหมือนกัน เออ
สุดท้ายไปเอาอะไรมาครับ
แป๊บเข้าราง
อ่ะเหมือนเดิม
และที่ต้องการ
แป๊บตูดปั๊มครับ
<laughs> โอ้เครียดไปตามๆกันอาจจะได้นอนนี่อีกสักคืนนึง <laughs> ตอนนี้นะทุกคนเวลา 4 โมงเย็น 4 โมงครึ่งแล้ว
ไปแล้ว
ยังไม่ถึงไหนเดี๋ยวเรามารอติดตามชมว่าพี่เขาจะสามารถไอ้แปลงไอ้เจ้าตัวเนี้ยใช้ด้วยกันได้ไหมนะคะ
เนี่ยว่าดูดิมันจะไปทางเดียวกันได้ไงเนี่ย
ตัวไหนที่ว่ามันพัง
ตัวนี้
ตัวนี้ที่มันพังแล้วตัวไหนที่เขียวไปซื้อมา
ใช่ ตัวนี้
ตัวนี้ แต่มันหน้าตาเหมือนกันมากเลยนะ
ไม่เหมือนความสูงความยาวก็ไม่ได้แล้วเนี่ย
เหรอเออจริง ทุกคนคะ ในที่สุด
ยังไม่หาย
เราก็สามารถ
ในคลิปมาเห็นรถอุ๊ดพอดี
แก้ไขกันได้พี่นาก็ยังงอนแอบงอนอยู่เล็กๆน้อยๆ เพราะเมื่อกี้แนะนำฝรั่งว่าพี่อู๊ดคนเดียวไม่แนะนำเขาเลย <laughs>
ติดเครื่องมาแตก
ก็ น่าจะช่วยกันดัดไอ้เจ้า ท่อเมื่อกี้ที่ซื้อมาผิดอะค่ะ ให้เข้ารูปแล้วสามารถจะไขเข้าไปได้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าสตาร์ทเครื่องแล้วมันจะบุ้มอีกไหมนะคะ ในช่วงที่แบบใช้รอบสูงๆเหยียบคันเร่งแรงดันมา เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ใส่เข้าไปเรียบร้อย
แรกๆก็เริ่มละเอียดแล้วหลังๆใส่ๆไปเถอะ
เออ
มาพี่น้ามา
เดี๋ยว เข็มขัด
อุ๊ย
อยู่ตรงนี้
ทำงานโชว์ให้หน่อยไม่ได้นะ เอาไปอย่างเงี้ยนะพี่นะ
แต่จริงๆมีช่างทีคนเดียวนี่ไม่ต้องมีคนอื่นก็ได้นะเนี่ยดูแล้วอะ
พอเริ่มเสร็จมันไม่มีความสำคัญ เมียเนี่ยจริง
นี่งานเข้าช่างทีเต็มๆเลยนะ
อย่างนี้เนี่ยช่าง
เห็นไหม
service ต้องอย่างนี้เนี่ย
เห็นไหม
นี่ติดเทียนไปไหม
พอเริ่มเสร็จอ่ะทุกคนเอาหมาหมดอ่ะเทวดา พอกันเป็นผัวเมีย
ไปดีกว่า
พูดแล้ว
ร้อนเลย
อะไรงอนอะไรเขาพูดเล่น
ไม่พูดคนเดียว
ลูกงอน
พี่นะช่วยเลยไหมวันนี้
นั่นก็อีกคนแล้ว
เห็นไหม เอาเร็ว
โอ้มานี่มาโอ้มา
แล้วแก่เราเชือนไปแล้ว
ไม่เป็นไรเรามันตกใจเดินผ่านเฉย
ดูพี่นะดิ ขอภูมิใจอีก
มันเขี้ยว
ก็สำหรับคลิปนี้นะขอบคุณพี่ๆน้องๆ
ได้ นะต้องขอบคุณพี่โจ
พี่โจเพื่อน
ขอบคุณน้องที
น้องที
ขอบคุณน้องแบงค์
ใช่แล้ว
แล้วก็ขอบคุณพี่ทำรงศรีโกศักดิ์นะที่ส่งเทอร์โบมาให้ใช้และที่ขาดไม่ได้เลยคือบุคคลสำคัญที่สุดในวันนี้เลย
โอ้โหเราต้อง
ขอบคุณพี่นาด้วยครับ
ขอบคุณพี่
เจ้าของอูแล้วก็ผู้อำนวยความสะดวกเรื่องเครื่องไม้เครื่องมือสถานที่
เดี๋ยวเราติดตามชมกันคลิปหน้านะ
ตอนนี้แกรับเรื่องแล้วแกก็ต้องเป็นคนสานต่อให้เสร็จเรียกว่าโชคดีมากนะฮะได้ช่างใหญ่มารับเรื่องเรื่องนี้
เอง
ลากันไปเลยครับอย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ช่องมดเขียวชมไพรด้วยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ไปง่ายๆอ่ะมันยังไม่ต้องใช้กำลังเครื่องเลย เฮ้ยขุดขุดขุด ซ้ายหน่อยหน่อย โอ้ยแล้วหักซ้ายหน่อยหน่อย เอา ขุดคลิป
นี่มันต้องมาทางนี้ก่อน
มันขุด
ไม่มีแอร์ไงอ้าว
แอร์ยังไม่ได้ติดตั้ง แอร์มันเป็นลำดับต่อไป
สายเสือขาดเลย
อ๋อสายนั่นอะไรใช่ รับจบไป นี่งั้นมาเร็วมาเร็วมาเร็ว แน่ ไม่มีแอร์หรือวิ่ง
เอาลมเอาสายก่อนได้ไหม
โอ้โห เอาไปเนี่ยถ้ามีตู้ก็ได้ ลงมาเลย ลงมา ตั้งนำท่านี้เลย นั่นแหละ
โชคน้อยนู้นดีกว่า เอาจริง
น้ำใหญ่
เออหนามใหญ่ อ้วนถอยถอย ติดคานติดคานติดคาน
ตั้งยัง
ฮะ
ตั้งไปยัง
ยัง โอ้ ถอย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  เอาพอพอ พอหักเลย